โยสวัสดีครับพบกับผมช่องคิมสายบันเทิงนะครับ เห็นไหมวันนี้มาแปลกอีกแล้ววันนี้เรามาสายออฟโรดกันสักหน่อยกับ Raptor ตอนนี้เป็นกระแสโด่งดังมากที่สุดก็คือเป็นตัว Raptor เครื่อง V6 นะครับได้ข่าวว่าตัวนี้น่าจะเกือบ400 แรงม้า เดี๋ยวมาลองกันดูครับนี่ครับได้มาแล้วไปครับเดี๋ยวไปลองตัวแรงกัน อย่างใหญ่ อย่างกว้างเลยนะครับอย่างกว้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันโอเค โอ้เสียงโคตรลั่นเลยอ่ะ เสียงโคตรลั่นเลยครับเพื่อนๆอยากกันนั่งในรถสปอร์ตเลยครับเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงกันไหมครับ โอ้โคตรลั่นเลยอ่ะ อุ้ย มันแน่เลยครับคราวนี้ไปครับผมเดี๋ยวไปทดลองกันดูครับ400แรงม้าจะติดเท้าขนาดไหน
บีบข้างล่าง
บีบข้างล่าง
อ่า
นี่ใช่ไหม อ๋อ
อ่า
โอ้โห ไม่ค่อยจะถนัดของใหม่นะครับสงสัยคงจะต้องเอาอีกสักคันละ <laughs> อันนี้ไม่มีเบรกมือใช่ไหมพี่
มีครับ ก็ถ้าเราเกียร์ดีปุ๊บเราแตะคันเร่งมันปลดเลย
อ๋อเหรอครับอันนี้คือ
แตะนิดเดียวปลดเลยโอเค
อ๋อโอเคโอ้โหนิ่มมากเลยครับไฟเลี้ยวก็ขวาเหมือนเดิม เสียงนิ่มมากนะครับ ถึกเดี๋ยวพ่อมานะลูก อ๋ออันนี้ก็คือจะมีกล้อง
360
อ๋อ360ด้านหน้าด้านบนด้วยนะครับเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราชิดขวาเลยครับเราจะไปยูเทิร์นกัน
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่
วันนี้ผมมา test drive ที่เพชรเกษม77นะครับอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ดนครับผม
พี่โดนนะครับเป็นพี่เป็นเซลล์ใช่ไหม
เป็นอาจารย์ที่นี่ครับ
ฝ่าย อ๋อเป็นอาจารย์ที่นี่เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ยังไงใครสนใจจากช่องผมยังไงก็มาหาพี่ดนได้นะครับคนสูงๆหล่อๆนะครับเป็นคนใต้เหมือนกัน ถ้าอยากจะได้ส่วนลดเยอะก็ชวนไปร้านลาบดื่มเบียร์กันก่อนนะฮะ
<laughs> ตามสุด เราจะขับแบบรถเก๋งทั่วไปก็ได้หรือเราจะขับแบบสปอร์ตก็ได้มันได้หลายอารมณ์
ใช่ครับ นิ่มมากครับผมโอ้นี่หน้าจอนะครับโอ้โห สัมผัสง่ายมากหน้ารูปใหญ่อันนี้หน้าจอกี่นิ้วครับพี่
12ครับผม
12 นิ้วนะครับ
ตอนนี้ที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยจะเป็นเรื่องของโหมดท่อแบบปกติ
อ๋อครับทั้งหมดมันมีกี่โหมดครับพี่
ถ้าท่อมันจะมีทั้งหมด
ทั้งหมด
4 โหมดครับ
อ๋อสี่โหมด
จะมีโหมดเงียบเงียบกริบ
ครับ
สมมุติว่าจะแอบแม่บ้านไปเที่ยว
อ่าฮะ
สตาร์ท
อ๋อแบบเงียบๆอ๋อ
โหมดที่ 2 ก็คือโหมดที่เรากำลังใช้อยู่นะครับโหมดที่ 3 จะเป็นโหมดสปอร์ต
อ๋อ
สุดท้ายดังที่สุดจะเป็นโหมดบาร์5
อ๋อบาฮาครับ
อะไร
เครื่องเบนซินจะรู้สึกเสียงจะเงียบกว่าดีเซลนะครับ
ใช่ครับใช่
อันนี้ แรงบิดกี่นิวตันนะครับพี่
ประมาณเกือบ600ครับ
โอ้โห600 500เนี่ย
580 กว่า
500นี่ถือว่าก็ดึงเยอะนะตัวเก่านะ
ใช่ครับ
580
580 กว่า 83
อ๋อครับ
ก็อันนี้จะเป็นโหมดนะครับโหมดของเราก็คือเรา
อ่ะ insert ดูหน่อย เนี่ย
นี่ก็จะเป็นโหมด
อ๋อ 2H 4H หมุน
เราก็ คลิกมันก็จะเปลี่ยน
อ๋อนี่จะมาหน้าจอเลยนะ
โหมดสปอร์ตเราเสียงท่ออะไรก็จะเปลี่ยนหมด
อ๋อครับอ๋อ 4 คูณ 4
ก็มันปรับเป็นขับ4 auto ให้เลย
อืม
เดี๋ยวลองโหมดสปอร์ตดู
ครับโอ้แต่ที่สำคัญตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยให้หมดแล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ โอ้
โอ้โหมี เออมีโววาวด้วย โอ้ย370ดีๆนี่เองเนี่ย <laughs> อันนี้กลับรถข้างหน้า
ครับ
มาเติมน้ำมันกันก่อน อันนี้เติมอะไรพี่ ดีเซลเปล่า
เบนซินครับผม
อ๋อเบนซินนะครับอ๋อแก๊ส95รถแพงเติมของแพงเสียด้วยนะครับ
แก๊ส 95
โอเค อันนี้ทิปโทนิกกดลบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เอออันนี้เกียร์6อยู่ ไป อ๋อ สี่ปั๊บ โอ้
สะพานลวดไปเลยนะ
ไปเลยนะ แม่เจ้า
ชิดขวาชิดขวา ดูตอนลงสะพาน160นะครับ
โอ้
เดี๋ยวเรากำลังจะลงสะพานที่ความเร็ว160ครับ 1 2
ปุ๊บ หุ้ยนิ่งมาก นิ่งจะแบบโอ้แบบโอ้มันสุดครับผมสุด แต่คนขับไม่เอาแล้ว <laughs> อันนี้กำลัง change เกียร์นะครับ change เกียร์ ดู ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงกันอยู่นะ อันนี้โช้คมันเป็นของ Fox เหมือนเดิมเลยพี่
ใช่ครับ แต่ว่ารอบนี้ Fox เนี่ยเราจะละเอียดขึ้นนาทีนึงเนี่ยมันปรับอยู่ประมาณ 500 ครั้ง 500 แบบ
อ๋อครับ
ซึ่ง มันเป็นไฟฟ้าแบบไร้วาล์วก็คือมันจับอาการอยู่ตลอดเวลาปรับเปลี่ยนอยู่ตลอด
ฟอกไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับเป็นไฟฟ้า
รู้สึกว่าจะนิ่มกว่าส่วนสูงก็สูงกว่าตอนตัวดีเซลนะครับ
นิ่มหนึบแน่น <laughs> บอกไม่ถูก <laughs> แต่ขับดีมากครับ ได้หลายปกติด้วยไม่ได้โหมดสปอร์ต
ใช่ เอ้าเหรอครับเอ้า นี่ผมคิดว่าเป็นโหมด สปอร์ตแล้วนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเลือกโหมดสปอร์ต
โอเค อันนี้เป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอจังหวะ
ครับ ยังมีสุดกว่าเมื่อกี้อีกเหรอครับพี่เนี่ย
ใช่ครับอันนี้เป็น เริ่มต้น <laughs> ที่เริ่มต้น
โอ้เริ่มต้นนะครับเอาแล้ว
เริ่มต้นแล้วก็มีแรงกว่า
มีแรงกว่าอีกนะครับเดี๋ยวเรารอรถไป ให้หมดก่อนนะ แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยลงสะพานไม่รู้สึกเลย
มาลง
ใช่ครับ
โอเคครับ
อันนี้รอฟังเสียงท่อนะครับทุกคน
หลังติดเบาะ
ครับ ลงคอสะพาน โอเคนะครับผมขอปากหอมคอกันนะครับรู้แล้วว่าสมรรถภาพของรถ เจ๋งจริงๆครับผม รถเอาอยู่แน่นอนนะแต่นี้ก็ลองพอหอมปากหอมคอกันดูโยกซ้ายโยกขวาเมื่อกี้ลองโยกนะครับแบบไปแบบเกาะหนึบๆไปเลยฮะ ไม่มีโยกไม่มีส่ายนะฮะถ้าเทียบกับอีกค่ายหนึ่งผมกล้าวัดเลยครับเนี่ยแต่ผมขอไม่เอ่ยแล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดลักษณะของการขับลักษณะประมาณ กดปื้บๆแบบนี้เนี่ยอันนี้น้ำมันเนี่ยคือรู้เรื่องเลยใช่ไหมพี่
รู้เรื่องครับ
โอ้แต่เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นในกล้องกันอยู่นะครับว่า103 140แป๊บเดียวนะฮะนิ่ง
นิ่ง
โยกซ้ายโยกขวานี่แบบโอ้ยอมรับเลยครับผมช่วงล่างเขามาดีจริงๆก็ใครสนใจก็ลองไป หาทดลองขับกันที่ศูนย์ Ford ของทั่วประเทศกันดูนะครับ อยากมีรถดีๆเจ๋งๆเท่ๆเอาไว้ขับขี่กัน หรือว่าสายชอบออฟโรดเท่ๆนะครับอันนี้ก็สมรรถภาพครบครันอยู่แล้วครับผมมีทั้งหมด3โหมดใช่ไหมพี่
7 โหมด
โอเคพี่อันนี้ มีลูกเล่นอะไรต่อครับ
ชุดนี้เป็น ของเล่นของออฟโรดนะครับซึ่งอันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของกล้องออฟโรด
อ่าฮะ อ๋อนี่นะฮะ
พอเรากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะโชว์แบบนี้ครับก็คือง่ายๆถ้าข้างหน้าเป็นคลองแล้วก็มีไม้อยู่2ท่อนเนี่ยเราก็แค่เล็งว่าให้ลายยางมันตรงกับ
อ่า อ๋อนี่นะครับทุกคนพอเราหมุนพวงมาลัยนะครับ สมมุติว่าเอาง่ายๆผมจำลองเหตุการณ์เหมือนข้างหน้านี่เป็นไม้สองแผ่น แล้วเราจะต้องข้ามเนี่ยไปเนี่ยเราสามารถหมุนได้เลยเราจะรู้ว่าล้อเราอยู่ไม้แผ่นตรงไหนเนี่ย
ใช่
ซ้ายขวา โอ้ทำระบบมาดีมากเลยครับเนี่ย
แล้วก็เราดูด้วยว่าเราเนี่ยขับ2หรือขับ4ถ้าฟ้าฟ้าอย่างเงี้ยคือขับ 4
อ๋ออ๋อนี่ขับสี่นะครับ
แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดอาวุธของเราได้ก็คือจะมี diff lock หน้า diff lock หลัง
โอ้โหมีอาวุธอีกนะครับเนี่ย
ครบเลย นะครับติดลงติดลมเนี่ยเปิดได้เลยแล้วก็
สุดยอด อ๋อ
อย่างข้างหน้าเนี่ยเป็นออกเป็นโคลนโคลนใช่ไหมครับเราก็มาเลือกตรงนี้จับบิดได้เลย
ครับ
แล้วก็ดูที่จอใหญ่จอนี้
อ่าฮะ
นี่ก็โหมดปุ๊บปกติสปอร์ต
อ๋อนี่นะฮะ
ใช่ถนนลื่น
มันไม่ค่อยเห็นนะใช่ไหม
เดี๋ยว สอง นี่นะครับผมมันจะขึ้นเลยนะฮะเนี่ยเราแค่หมุนเองมันจะขึ้นสปอร์ตถนนลื่น
เนี่ยโคลน
โคลนร่องอ๋อครับเปลี่ยน 4x4
มันก็เปิดอาวุธเราครบเลยทั้ง diff lock ทั้งปรับเป็นขับสี่ให้ แล้วก็มันเปิดกล้องนี้ให้ด้วย
นี่นะครับ
มีเซ็นเซอร์ให้เรากันแต่ว่าถ้าข้างหน้ามันหนักจริงๆค่อยมาเล่น four low ก็ได้
อันนี้เหมาะเขาเรียกว่าให้อาวุธมาครบจริงๆนะสมมุติว่าถ้าเกิดเรา รถตัวรถมีมิติที่สูงอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเรามองไม่เห็นข้างล่างหรือไม่เห็นตอบงตอไม้อะไรอย่างนี้นะเนี่ยจอแสดงผล ให้เราหมดเลยนะฮะ
แล้วแต่ก่อนอะสมัยก่อนเราจะมีหัวเกียร์2อันใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ครับ
ทีเนี้ยกว่าเราจะได้ไปเนี่ยเราต้องมาปรับหัวเกียร์นู่นมาเปิดแอร์ล็อกมานู่นนี่นั่นกว่าจะได้ขับใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ
มาปรับเกียร์ four low แต่เนี้ยเราคลิกเดียวปุ๊บมันทำให้หมดเลย
นี่นะฮะก็โอ้โหคอนโซลกลางกว้างมากเลยนะครับ
ใช่ครับใหญ่มาก
นี่นะคอนโซลกลางโอ้โหเกียร์อยู่ฝั่งนี้ วางแก้วกาแฟ
มีที่ใส่เฟรนช์ฟรายให้ด้วยของชาวอเมริกา
โอ้โห อ๋อนี่นะนี่นะฮะอันนี้เป็นที่ใช้แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ที่แบบเขาบอกว่าวาง
วางชาร์จได้เลย wireless charge
wireless charge นะครับตรงนี้ก็
ช่องวางแก้วเยอะมาก
ครับ ช่องวางแก้วก็มีนะครับผมใหญ่มากช่องคนทรงแอร์
ช่องเยอะ
ครับช่องเยอะอันนี้ทุกคนที่เห็นแล้วใครจะแอบเงินเมียก็อย่าไปแอบในนี้นะทุกคนเขาจะรู้หมดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าจะมีอะไรอีกครับผม ขุมพลัง V6 นะครับ 400 แรงม้า 580 นิวตัน twin turbo นะครับ เดี๋ยวผมหาเทอร์โบให้ อ๋อ นี่เทอร์โบอยู่ฝั่งนี้ ลูกหนึ่งกับ ฝั่งนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อยู่สองฝั่งนะครับ twin turbo V6
ฝั่งละสามสูบ
ฝั่งละ3สูบนะครับ ของเครื่องก็ประมาณนี้นะ